วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูการดำเนินงานด้านสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนตากพิทยาคมนะคะ ซึ่งกำหนดพืชศึกษาไว้ก็คือต้นชะพลูค่ะ ที่สามารถที่จะนำมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้นะคะ หนึ่งในนั้นก็คือเมี่ยงใบชะพลู ซึ่งก็เป็นของดีขึ้นชื่อของจังหวัดตากด้วยค่ะ เกียรติบัตรงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนขั้นที่ 1 เกียรติบัตรแห่งความมุ่งมั่นอนุรักษ์สรรพสิ่งสรรพชีวิตด้วยจิตสำนึกของครูและเยาวชนนักเรียน เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจของนักเรียนโรงเรียนตากพิทยาคมจังหวัดตาก ที่มุ่งมั่นสืบสานโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และอนุรักษ์พันธุกรรมพืชในท้องถิ่น โดยโรงเรียนตากพิทยาคมเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์พันธุ์พืชในชุมชน และท้องถิ่นของจังหวัดตาก จึงส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ และทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อศึกษาพืชพันธุ์ที่มีในท้องถิ่น
เรามุ่งเน้นที่จะปลูกฝังให้กับนักเรียนนะครับ เกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์สรรพสิ่งสรรพชีวิตนะครับ ด้วยความมุ่งมั่นนะครับ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ย มีความคิดที่จะต่อยอดในเรื่องของการ อนุรักษ์ต่างๆเนี่ยนะครับ สิ่งต่างๆ โดยเฉพาะ ต้นไม้นะครับ โดยเฉพาะ พืชพันธุ์ที่อยู่ใน ถิ่นของตัวเอง ชะพูก็คือเขาก็จะถ้าเป็นในเรื่องของทางวิชาวิทยาศาสตร์ เขาก็จะนำไปทดลองหาว่า ในใบชะพลูเนี่ยมีสารอะไรบ้าง สามารถนำไปทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วเขาก็จะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ สกัดจากสารชะพลูได้อย่างเงี้ยครับ
โรงเรียนตากพิทยาคมกำหนดพืชศึกษาของโรงเรียนคือต้นชะพลู ซึ่งมีทั่วไปภายในโรงเรียนและมีมากในท้องถิ่น นักเรียนจะได้เรียนรู้คุณสมบัติพื้นฐานทั้งด้านกายภาพและชีวภาพ คุณประโยชน์สำคัญของต้นชะพลู ที่นอกจากจะนำมาทำอาหารคู่ครัวไทยมายาวนาน ยังมีคุณสมบัติเป็นยา แถมยังสามารถต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าได้ หลังจากที่นักเรียนมีความรู้แล้วก็ได้กำหนดให้นำใบชะพลูมาเป็นวัตถุดิบต่อยอดเป็นอาหารของใช้ที่สร้างมูลค่า ออกมาเป็นผลงานที่หลากหลาย อย่างเช่นกลุ่มเมี่ยงใบชะพลู ซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นของดีขึ้นชื่อของจังหวัดตาก หมูย่างใบชะพลูอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน ชาใบชะพลูกลิ่นหอม ขนมข้าวแตนใบชะพลูเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีมีประโยชน์ หรือผงโรยข้าวจากใบชะพลูที่น้องนักเรียนคิดชื่อแบรนด์ว่าโรยแซบ ซึ่งนักเรียนบอกว่ารู้สึกสนุกสนานเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่นำเอาหลายๆวิชามารวมกัน ทั้งวิชาเกษตร วิชาวิทยาศาสตร์ หรือวิชาคหกรรม สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
ด้วยความที่มันมีสวนพืชศาสตร์ทำให้เราได้ศึกษาตัวพืชที่เราไม่เคยรู้จักเลยค่ะตัวของหนูเนี่ยหนูก็ตอนแรกก็รู้ว่ามันสามารถทำเป็นเมี่ยงได้ค่ะไม่เคยศึกษาสรรพคุณลึกๆของมันค่ะพอมันมีอย่างนี้เราก็ได้ศึกษาเราก็ได้รู้ว่ามันมีคุณสมบัติแต่ละส่วนของมันมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพืชต่างๆที่เราไม่เคยเรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ศึกษาเกี่ยวกับต้นต้อยติ่งแล้วเราก็ได้ศึกษาพืชอื่นๆที่คือปกติเราเนี่ยก็จะไม่ได้ศึกษาพืชใช่ไหมคะอยู่อย่างเงี้ยเราก็ได้ศึกษาแล้วก็ ศึกษาเชิงลึกเลยค่ะว่ามันมีคุณสมบัติด้านนี้ด้านนี้อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะมันก็ เป็นประโยชน์ต่อตัวเราค่ะเป็นความรู้รอบตัวที่เราได้ศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะจากการเรียนรู้นะคะเราได้นำความรู้มาประยุกต์ใช้ทำเป็นอาหารนะคะเช่นเมี่ยงคำเนี่ยค่ะสามารถนำไปทานเป็นของว่างนะคะเป็นของฝากได้ทั้งยังส่งเสริมในการสร้างอาชีพให้กับคนที่ยังไม่มีรายได้ในชุมชนค่ะนำไปเป็นกลุ่มทักษะที่ส่งเสริมอาชีพได้ค่ะ ทำให้เราเรียนรู้คุณประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของสิ่งที่เรากำลังศึกษาค่ะนำไปประยุกต์ใช้ทำในด้านอื่นๆค่ะเช่นอาชีพหรือเทคโนโลยีต่างๆค่ะ
นอกจากนี้ยังนำใบชะพลูมาให้สีตกแต่งบนผืนผ้าและวัสดุต่างๆ ให้มีลวดลายสวยงามเป็นธรรมชาติ เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้อีกด้วย
ตัวผลิตภัณฑ์พวกนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวพวกเราเองแล้วก็ชุมชนได้ด้วย แล้วก็เป็นพืชศึกษาของทางโรงเรียนทำให้เรามีแนวคิดที่เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนำไปรับประทานเป็นพืชสมุนไพรทำเป็นเมี่ยงครับอย่างว่าผมก็รับประทานกัน ประโยชน์ของการที่มีสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนะครับ ก็คือช่วยให้มีนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของพืชพันธุ์ต่างๆ สายพันธุ์พืชต่างๆ แล้วก็ได้ร่วมกันอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชในท้องถิ่นของจังหวัดตากเลยครับ
สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนตากพิทยาคมกำหนดพืชศึกษาที่เป็นพืชท้องถิ่นที่ขึ้นอยู่ภายในโรงเรียน และพบเจอง่ายในท้องถิ่น โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อต้องการให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียน จัดปลูกตามความเหมาะสมกับสภาพถิ่นอาศัยเดิม ซึ่งนักเรียนให้ความสนใจ และสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ประโยชน์ได้
ต้องการให้เด็กรู้จักพันธุ์ไม้ รักพันธุ์ไม้ แล้วก็เป็นนักอนุรักษ์พันธุกรรมพืชค่ะ ไม่ให้มันสูญหายไปนะคะ มันสอดแทรกอยู่ในการเรียนการสอนอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ก็อาจจะเป็นวรรณคดีเกี่ยวกับพืช ในวิชาวิทยาศาสตร์ ก็จะเป็นโครงสร้างของพืช ส่วนประกอบของพืชนะคะ สารต่างๆที่อยู่ในพืชนี่ค่ะที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะก็เอาไปบูรณาการได้หมดเลยนะคะเช่น โครงสร้างของพืชศึกษาเข้าไปมันก็จะมีองค์ประกอบต่างๆ นักเรียนก็สามารถเอาเนี้ยไปต่อยอดเป็นทำเป็นโครงงานนะคะ โครงงานวิทยาศาสตร์ หลาย ๆ วิชาสามารถทำได้ เช่น การนำไปใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารนะคะในรายวิชาการงาน หรือการปลูกการวางแผนเพาะปลูกพืชในรายวิชาเกษตรนะคะ การคำนวณค่าใช้จ่ายในรายวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ แล้วก็อาจจะ translate เป็นวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะคำศัพท์ที่เกี่ยวกับพืชเนี่ยค่ะ
ผลของการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนทำให้นักเรียนเกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชและทรัพยากรธรรมชาติ มีข้อมูลการเรียนรู้ทรัพยากร เกิดนักอนุรักษ์ เสริมสร้างการเรียนรู้บนฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และจะทำให้นักเรียนเกิดความรักและหวงแหนพันธุ์พืชที่มีอยู่ในท้องถิ่นชุมชนของตนเองต่อไป